ยามเย็นพัดทานไหล
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็อยู่ที่วัดวังวิเวการามนะคะ หรือว่าเป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจดีย์นะคะพุทธคยาค่ะ ซึ่งจำลองมาจากประเทศอินเดียนะคะ หลวงพ่ออุตตมะนะคะได้สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2521 แล้วค่ะ โอ้โห ภาพนะคะ บรรยากาศของเจดีย์แห่งนี้เนี่ยสวยจริง ๆนะคะ คุณผู้ชมติดตามชมนะคะ ไปค่ะ
เจดีย์พุทธคยา สำหรับเจดีย์พุทธคยานี้นะครับคุณผู้ชมครับ หลวงพ่ออุตตมะก็ได้สร้างขึ้น เป็นการจำลองเจดีย์พุทธคยา เพื่อที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุกระดูกนิ้วมือขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่ขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวสาร ไว้เป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชน เจดีย์แบบพุทธคยานี้นะครับ มีลักษณะฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บริเวณใกล้กับเจดีย์พุทธคยาจำลองก็มีร้านจำหน่ายสินค้าจากพม่าหลายร้านด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งเครื่องประดับผ้าแป้งพม่า เครื่องไม้ก็มีด้วยนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีก็จะมีการจัดงานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่ออุตตมะด้วย ในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ประกอบด้วยพิธีกรรมทางศาสนา การแข่งขันชกมวยคาดเชือก การแสดงของชมรมวัฒนธรรมท้องถิ่น และในงานประชาชนก็จะพร้อมใจกันแต่งกายตามแบบวัฒนธรรมของชาวไทยรามัญ และจัดเตรียมสำรับอาหารทูลบนศีรษะไปถวายพระสงฆ์ที่วัดด้วย และนี่ก็คือสตอรี่สำหรับที่นี่ครับ กับวัดวังวิเวการามของหลวงพ่ออุตตมะนั่นเอง
เราคอยมาสัมผัส และด้วยความรัก และด้วยอารยธรรม
คุณมานพสลบเพราะรออัปโหลด พี่หมอนโกรธที่ดาวน์โหลดนาน เซลล์ส่งข้อมูลไม่ผ่าน พานเสียลูกค้า ทุกคนอ่อนล้าเวลา conference <laughs> เจ้านายเป็นไมเกรนตอนประชุม Cat Datacom รับส่งทุกข้อมูลทางธุรกิจ แรง เร็ว ไม่รั่วไหลปลอดภัย ครอบคลุมทุกความต้องการ ด้วยโครงข่ายส่วนบุคคลคุณภาพสูง ที่ทำให้คุณสำเร็จทุกเรื่องการสื่อสารข้อมูล Cat Datacom Connecting Dreams.
การเดินทางไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ชีวิตก็เหมือนกันนะครับ เราจะต้องเดินทางต่อไป และวันนี้เรื่องราวดีๆใน Trip Story กับหอนกเอี้ยงตาโตก็ยังอยู่ที่สังขละบุรีนะครับ กับวัดวังวิเวการาม วัดของหลวงพ่ออุตตมะนั่นเองครับ ประวัติหลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่ออุตตมะมีนามเดิมว่าเอมอง ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2453 ณ หมู่บ้านมุกกะเรียง เขตเมืองแย รัฐมอญ ประเทศพม่า ต่อมาจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเกลาสะ ได้รับฉายาว่า อุตตมะรัมโพ แปลว่าผู้มีความภาคเพียรอันสูงสุด โดยได้ตั้งเจตจำนงที่จะบวชไม่สึกจนตลอดชีวิต หลวงพ่ออุตตมะได้รับการยอมรับนับถือของผู้นำชุมชน ร่วมกับชาวบ้านที่เป็นชาวมอญและก็ชาวกะเหรี่ยง สร้างศาลาวัดขึ้นในชุมชน ริมฝั่งตะวันตกของลำแควน้อย และในปีพุทธศักราช 2505 จึงได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาให้ใช้ชื่อว่า วัดวังวิเวการาม ต่อมาได้ย้ายวัดขึ้นไปอยู่บนที่สูง เพราะพื้นที่เดิมนั้นอยู่ในเขตก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม หลวงพ่อได้รับนิมนต์จากประชาชนไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกทั้งในงานวัดและงานมงคลต่างๆอยู่เสมอนับแต่นั้น ดังที่เห็นเด่นชัดว่าหลวงพ่ออุตตมะเป็นผู้อุทิศตนต่อพระศาสนา มีบทบาทสำคัญในความเจริญของคณะสงฆ์สังขละบุรี และเกียรติคุณมากมาย แผ่กุศลไปยังประชาชนผู้เดือดร้อน เมื่อปีพุทธศักราช 2534 หลวงพ่ออุตตมะได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะมรณภาพด้วยโรคชราละสังขารอย่างสงบในเวลา 7:30 น.ของวันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2549 ที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ 98 ปี สะพานไม้ด่านเจดีย์นาทีสามประสบมรดกทุ่งใหญ่ไทยกะเหรี่ยงรามันสารพันธรรมชาติอภิวาทหลวงพ่ออุตตมะเมืองสังขละชายแดนสุดแคว้นตะวันตก และนี่แหละครับก็คือคำขวัญของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็เป็นอำเภอสุดท้ายนั่นเองนะครับที่มีตำนานเล่าขานมายาวนานใครที่มาเยือนนะครับก็ย่อมรู้ดีว่าที่นี่มีดีอย่างไร จังหวัดกาญจนบุรีจึงมีของล้ำค่ามากมายทั้งทรัพยากรสิ่งแวดล้อมรวมทั้งปูชนียวัตถุและปูชนียบุคคลสำคัญมากมายให้จารึกบันทึกเป็นเรื่องราวและตำนานให้อยู่เหนือกาลเวลา ทริปสตอรี่ในวันนี้นะครับจึงต้องขอขอบคุณตำนานแห่งสายน้ำแม่น้ำสามประสบและเรื่องราวดีๆที่ควรให้เป็นสตอรี่ในช่วงนี้ครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะตามคุณนกเอี้ยงตาโตพาคุณผู้ชมไปชมเมืองบาดาลแหล่ง Unseen Thailand ที่ขึ้นชื่อที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ